มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป็นไปตามคาด เปิดยอดเงินในบัญชีลุงพล ยอดเงินในบัญชีล่าสุดของลุงพล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องบอกเลยว่าไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะ กรณีมีคนออกมาแชร์ว่าเอาเงินบริจาคสร้างพญานาคไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ล่าสุดทำเอาลุงพลถึงกับทนไม่ไหวออกมาแจ้งถึงเงินดังกล่าว โดยได้เผยว่าลุงพลนำเงินบริจาคไปซื้อรถกระบะสี่ประตู ลุงพลกล่าวชี้แจงว่ารถยนต์สี่ประตูคันดังกล่าวเป็นของหลานซึ่งเป็นลูกสาวของป้าอ่อน ชื่อน้องลูกน้ำพี่สาวลุงพล และเขาได้ซื้อมาและผ่อนไปหลายปีแล้ว โดยเขาทำธุรกิจส่วนตัว พอหลังจากไม่ได้ทำธุรกิจก็ไม่ได้ส่งงวดต่อ ทำให้ป้าอ่อนนำรถไปส่งงวดต่อแล้วเก็บไว้ที่กรุงเทพ และตนเพิ่งขับมาจากกรุงเทพถึงเมื่อคืนนี้ เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่มีคนมองว่านำเงินบริจาคสร้างพญานาคไปซื้อรถ ลุงพลตอบว่าไม่กังวล เพราะว่าวันนี้เพิ่งไปเบิกเงินงวดแรกเพื่อนำมาจ่ายค่าช่าง งวดแรกโดยวันนี้จ่ายไป สี่แสนกว่าบาท โดยมีช่างจอยคนปั้นองค์ปู่ค่าแรง สองแสน บาท ช่างวินัยทำเสาฟุตติ้งหรือเทฐานเสาสี่ต้นค่าแรง แปดหมื่น บาท และก็มีเงินของป้าแตนที่จ่ายสำรองจ่ายไปก่อน ซื้อเหล็กและอุปกรณ์ต่างๆประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาท ซึ่งตนได้ร่วมสร้างส่วนหางไป หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาท แล้วก็ดึงเงินส่วนตัวกลับมาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ลุงพลเล่าอีกว่ากระแสดราม่าดังกล่าวไม่น่ามีอะไร เขาน่าจะอยากรู้ว่าตนทำจริงหรือไม่ทำจริง ซึ่งค่าจ้างช่าง หกแสน บาทแบ่งจ่ายสามงวด งวดละ สองแสน บาท สัญญาการก่อสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่เพื่อความมั่นใจมั่นคงและแข็งแรง ช่างก็บอกว่าจะพยายามทำให้เสร็จทัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ก็ยืดระยะเวลาให้ช่างออกไปอีก เพราะทำแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ให้โอกาสช่างยังไม่ได้มีการตั้งว่าหากเกินกำหนดจะปรับค่าจ้างแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามวันนี้มีความคืบหน้าในการขึ้นโครงแล้ว คาดไม่เกินหนึ่งสัปดาห์จะเห็นรูปร่างชัดมากขึ้น พอขึ้นรูปทรงเสร็จจะมีการนำลวดตะข่ายมาเข้าโครงพญานาค นอกจากนี้ลุงพลยังได้นับเงินค่าจ้างให้กับช่างที่มาก่อสร้างพญานาค ให้ช่างได้นับเงินว่าครบถ้วนหรือไม่ พร้อมกางสัญญาให้ดูว่ามีการจ่ายแบ่งเป็นสามงวด โดยวันนี้เป็นการจ่ายงวดแรกก่อน อีกสองงวดยังไม่ได้เบิก สี่แสน บาท ซึ่งยังคงอยู่ในธนาคาร พร้อมกันนี้ลุงพลยังได้โชว์สมุดบัญชี เบิกวันนี้ ห้าแสน บาท ยอดคงเหลือ แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทแปดสิบเก้าสตางค์ อย่างไรก็ตามลุงพลกล่าวถึงมาตรการป้องกันโควิดที่บ้านว่า ตนได้พกหน้ากากอนามัยติดตัวหลังมีโควิด ก็จะต้องป้องกันตัวเองให้มากขึ้นการ์ดอย่าตก และรักษาระยะห่าง ส่วนเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยก็มีทางแฟนคลับส่งมาให้ อีกทั้งตนได้นำเจลแอลกอฮอล์ไปวางไว้ที่หน้าบ้านด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ดอทคอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ